คราวที่แล้วเราอ่านมาถึงแถวๆนี้นะครับ เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าคราวที่แล้วจะพูดว่าเพราะว่าจะมาอ่านตรงนี้ซ้ำมั้งนะ เขาบอกว่า <coughs> พยายามทำให้ พนักงานที่เฝ้าประตู รู้สึกมีความสุขนะครับ คือถ้ามีลม ขนาด 14,000 CFM อุณหภูมิลบ 20 องศาเซลเซียสวิ่งเข้ามา ผ่านไอตัว <coughs> ห้อง ตัว เวสติบิวที่อยู่หน้าประตูอาคารนะครับ เข้ามาถึงลิฟต์ใช่ไหม แล้วก็ ทะลุขึ้นไปจนถึงเพนท์เฮาส์ข้างบน เนื่องจากเราคุม ความดัน อาคารเราไม่ได้คุมความดันอาคารแล้วทำให้ <coughs> ความดันอาคารเป็นลบนะครับ คนก็ คือคนเข้ามาในอาคารเนี่ยมันโอเคแหละ มันก็ happy ดีแหละ แต่ว่าเพราะว่าเขาใส่เสื้อกันหนาวมาไง แต่ว่าพนักงานที่ยืนต้อนรับอยู่ตรงประตูเนี่ย ก็ใส่เสื้อผ้าธรรมดา อันนี้ จะไม่สบายแน่ๆนะครับ แล้วก็ เขาบอกว่าเขาเจอเหตุการณ์แบบนี้ในโครงการหนึ่ง ซึ่ง ลิฟต์ทั้ง 12 ตัวเนี่ย กลายเป็นตัวที่สร้าง stack effect นะครับ stack effect ก็คืออากาศร้อนลอยขึ้นตามปล่องลิฟต์ใช่ไหม แล้วก็ อากาศเย็นจากภายนอกวิ่งเข้ามาแทนที่นะครับ ก็ วิธีแก้นะครับก็คือ ให้ติดตั้ง กำแพงกระจก นะครับ temper glass wall ไอ้ temper นี่มันหมายถึงกระบวนการ เรียกว่าเพิ่มความแข็งแรงให้กระจกอะกระจกที่ผ่านกระบวนการ temper มันจะแข็งแรงขึ้นหรืออะไรประมาณนี้นะ แต่เอาเป็นว่าเขาให้ติดตั้ง ผนังกระจก ติดตั้งที่ไหน ติดตั้งที่ mezzanine level Mezzanine นี่ก็ ถ้าพูดให้นึกภาพออกก็คือเหมือนชั้นลอยอ่ะ บอกให้ติดกระจกที่ชั้นลอยนะครับ เพราะฉะนั้นนะเราก็เลยเหลือ ลิฟต์แค่6ตัวเท่านั้น ที่ต่อกับล็อบบี้ แปลว่า อ๋อโอเค ก็คือ ไอ้ลิฟต์ตัวนี้มันก็สมมตินึกภาพ เดินเข้าไปในโรงแรมใช่ไหม แล้วก็มีลิฟต์เรียงอยู่6ตัวไม่ใช่12ตัวไอ้เมื่อกี้ที่เขาพูดถึงคือประตูลิฟต์12ประตู แต่ว่าลิฟต์จริงๆมีแค่6ตัว โดยถ้าเกิด เราเดินเข้าโรงแรมมีล็อบบี้ใช่ไหมเป็นโหงกว้างๆแล้วก็นึกภาพว่ามีลิฟต์อยู่ข้างหน้าเรา6ตัว เงยหน้าขึ้นไปมีชั้นลอย ที่เรียกว่า mezzanine นะครับ แล้ว ลิฟต์มันก็จอดที่ชั้นลอยหรือ mezzanine ด้วย นะ ก็แปลว่าตอนที่เราเดินเข้าโรงแรมเข้ามาเนี่ย เราจะเจอประตูลิฟต์12ประตูใช่ไหมอยู่ที่ชั้นล็อบบี้เราเลยเนี่ย6ประตู แล้วก็ ชั้นลอยก็ มีอีก6ประตูนะครับเพราะว่ามันเปิดถึงกันหมดใช่ไหม เขาบอกว่าให้ใส่กระจกเข้าไปกั้นชั้น mezzanine ออก โอเค เพราะฉะนั้นชั้นลอยก็จะไม่ได้เปิดโล่งนะชั้นลอยก็มีการติดกระจกปึ๊บก็เท่ากับว่าประตูลิฟต์6ประตูเนี่ยถูกเอาออกไปละ ทีนี้ก็เหลือแค่6ประตูข้างล่าง เขาบอกให้ใส่ ประตูชุดที่3เข้าไปนะครับ ก็เท่ากับว่า ตรงพื้นที่หน้าลิฟต์อ่ะเขาเรียกว่าเป็น elevator lobby เนี่ย ไอ้ตรง พื้นที่ที่ยืนรอลิฟต์ตรงยืนรอหน้าลิฟต์เนี่ย ก็ใส่ประตูเข้าไปเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับกั้นอากาศ อีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็เขาบอกว่าใส่ประตูเซตที่3นี้เข้าไปเนี่ยนะ ก็จะเป็นการเพิ่ม ความน่าจะเป็นนะครับ odds นี่มันก็แปลได้หลายอย่างนะ odds นี่คือ แปลว่าเลขคี่ก็ได้นะครับแปลว่าแปลกประหลาดก็ได้แปลว่า โอกาสความน่าจะเป็นอะไรเงี้ย chance opportunity อะไรแบบนี้นะครับ ก็แต่ไม่ใช่หนักไปทาง chance มากกว่าเป็นโอกาสแบบโดยบังเอิญอะไรเงี้ย increase the odds นะก็คือเพิ่มความน่าจะเป็นที่ ไอประตู3ชั้นนั้นน่ะไม่ได้เปิดพร้อมกันน่ะ คือถ้าเป็นตรง vestibule ข้างหน้าเนี่ย มันก็เป็นไปได้ที่อาจจะมีจังหวะเปิดประตู2ชั้นหน้านั้นพร้อมกันใช่ไหม แต่ว่าไอประตูชั้นที่3ที่อยู่หน้าลิฟต์เลยเนี่ยมันก็ คงไม่ได้เปิดปิดบ่อยๆเหมือนประตูหน้าเพราะฉะนั้นก็ ลมก็น่าจะหายไปเยอะเลย แล้วก็เขาให้เพิ่ม ความร้อนในย่านอินฟราเรดเหรอ ที่ on a dial controller เดี๋ยวนะ เหมือนก็มีเหมือนไปเพิ่มฮีเตอร์แต่เป็นฮีเตอร์แบบที่เป็นส่งรังสีอินฟราเรดออกมาคือรังสีในย่านอินฟราเรดมันเป็นความร้อนอยู่แล้วนะ คือส่งรังสีความร้อนมา เพื่อให้ความร้อนด้านหลังกับช่วงไหล่ ของพนักงานต้อนรับหน้าประตูทางเข้า ก็คือเหมือนกับไปเพิ่มฮีเตอร์ให้กับ พนักงานที่ยืนต้อนรับอยู่หน้าโรงแรม แล้วก็ ไอประตูหมุนเนี่ย ประตูหมุนหมุนน่ะก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วย แก้ปัญหาด้วยเหมือนกันถูกไหมเพราะว่าประตูหมุนน่ะ มันจะช่วย กันไม่ให้อากาศภายนอกมันรั่วไหลเข้ามาแบบตลอดเวลานะครับ ใช่ไหม แต่ว่า ไอประตูหมุนที่ออกแบบที่สนามบินสุวรรณภูมิ พวกก็เล่นแบบ เลิกใช้งานแม่งเลยอะไรเงี้ยนะครับเพราะไม่รู้ว่าจุดประสงค์ในการใช้งานมันคืออะไรนะ ก็เลิกใช้งานมันซะเลยนะครับแต่ว่าจริงๆมันคือนี่แหละ มันเหมือนกับ มันจะซีล อากาศภายนอกภายในอาคารอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยนะครับ เพียงแต่ว่าอ่ะลูกค้าไม่ชอบเนี่ยเขาบอกว่า but that was not acceptable to the client ลูกค้าไม่ชอบประตูหมุนนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวนะ was not acceptable อ๋อซึ่งเขาเองอ่ะเขาชอบไอ้วิธีแก้ปัญหาที่เมื่อกี้เล่ามาทั้งหมดนั่นแหละนะครับ เสนอประตูหมุนไปเขาไม่เอาเขาเอาแบบเมื่อกี้ที่เล่าไปนะครับ แล้วก็ แล้วก็ต้องมี ระบบ ทำความร้อนให้พื้นด้วยนะ เพื่อไม่ให้มีหิมะ ภายในอ่ะคือหมายถึงแบบไอ้หิมะที่ติดเท้าเข้ามานะครับ tracking นี่คือร่องรอยใช่ไหมเหมือนรอยเท้าอ่ะก็คือเหมือนกับ คนเดินจากข้างนอกเข้ามามันก็ หิมะก็จะติดรองเท้าเข้ามาอย่างเงี้ยมันก็มาทำให้ พื้นเปียกอะไรเงี้ยมีหิมะเกาะอะไรเงี้ยแล้วคนอื่นเดินไปเดินมามันก็เลื่อนมันก็ลื่น หรือไม่ก็เลอะเทอะอะไรเงี้ยนะครับ เขาใช้เอ๊ะทำไมเป็น ceiling mount เขาใช้ฮีเตอร์ที่ติดตั้งตรงเพดาน นะ เขาใช้ cabinet นี่ก็นึกภาพเป็นทรงเหมือนเป็นตู้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีฮีเตอร์ทรงที่เป็นกล่องเป็นตู้อย่างเงี้ยนะติดตั้งอยู่บนเพดานนะครับ โดยไม่มี supply duct ก็คือไม่ได้มีเดินท่ออะไรคือเป็นฮีเตอร์เป็นกล่องฮีเตอร์ติดอยู่บนเพดานแล้วก็แผ่ความร้อนลงมาเนี่ย อ๋อ เออ นี่ไง do not work adequately ก็คือ ฮีเตอร์ที่ติดบนเพดานอ่ะไม่พอนะครับ คือทำงานไม่ ให้ความร้อนไม่พอเลยนะครับ เพราะว่ามันมี stratification เนี่ยคืออันที่ผมนึกในหัวเมื่อกี้ ว่าเอาฮีเตอร์ไปติด บนเพดานแล้วมันจะแผ่ความร้อนลงมาข้างล่างได้ไงนะครับ เพราะว่าลักษณะมันจะมีการแยกชั้นอุณหภูมิ stratification ก็คือ อากาศเย็นจะกองอยู่ข้างล่างใช่ไหมอากาศที่ร้อนกว่าก็จะกองอยู่บนชั้นข้างบนอะไรเงี้ยนะครับ บนชั้นสูงๆขึ้นไป เพราะฉะนั้นถ้ามีฮีเตอร์ติดบนเพดาน แล้วก็ความร้อนมันก็ ลอยอยู่ตรงฮีเตอร์นั่นแหละนะมันไม่ลงมาถึง พื้นล่างอยู่แล้วนะครับ เพราะมันมีการแยกชั้นอุณหภูมิ เขาก็เลยจะให้ใช้ inverted hydronic cabinet heater แทนนะครับ ก็เป็นกล่องฮีเตอร์เหมือนกันนะ แต่แล้วก็ใช้น้ำร้อนนะครับ hydro นี่มันก็แปลว่าน้ำนะครับ ก็เท่ากับว่าเป็นฮีเตอร์ที่มีน้ำร้อนวิ่งข้างในนั่นแหละ inverted นี่มันไม่แน่ใจว่าคืออะไรกลับทางนะ แต่คิดว่า มันน่าจะล้อกับคำนี้คือไอ้เมื่อกี้มันเป็น ceiling mounted ก็คือติดบนเพดานใช่ไหม อันนี้ก็เลยกลับทางครับมาติดกับพื้นแทนนะครับ เนาะ เออ นี่ไงก็คือซึ่ง discharge นะครับ เอ๊ะ inverted นี่ไม่แน่ใจว่ามาจากคำว่า inverter หรือเปล่าคือ invert มันหมายถึง กลับหัวกลับหางอะเหมือนกลับเศษเป็นส่วนอะไรเงี้ย invert inverse inverted แต่ไม่เป็นไรแต่ว่ามันพอนึกภาพออกก็คือ เอาฮีเตอร์น้ำร้อนอะมาไว้กับพื้นแทนเนาะไอฮีเตอร์ตัวนี้ก็จะพ่นลมร้อนมาที่พื้นนะครับ มันก็จะทำให้หิมะไม่เกาะมันก็จะแห้งไปนะครับ แล้วก็ ถ้า อยากได้อะไรที่มันดูสวยงามในเชิงสถาปัตย์มากขึ้นนี่นะ ไปดูรูปที่สองเอาไปดูหน่อยดิรูปที่สองเป็นไงวะ ฮีเตอร์แบบสวยๆเหรอ ถ้า something more architecturally pleasing is desired ถ้าอยากได้ที่มันสวยงามเชิงสถาปัตย์มากขึ้นให้เป็นดูรูปนี้ มันเป็นอะไรวะ อันนี้คือ vestibule ซึ่งเป็นกระจกทั้งหมดอันนี้เหมือนคราวที่แล้วตอนท้ายๆเราดูรูปไปแล้วใช่ไหมที่เป็นประตูสองชั้นเป็นกระจกหมด เขาบอกว่ามี cabinet heater อยู่ข้างบนนี้นะครับ ก็คือเป็นกล่องใช่ไหม cabinet แล้วก็ can be completely concealed above the ceiling ก็คือสามารถซ่อนไว้บนเพดานได้อย่าง completely เลยก็คือสนิทเลยนะครับ ซ่อนไว้ข้างบนนี้ แล้วก็แต่ว่ามันต้องมี grille นะ ก็คือต้องมีรูตรงนี้ครับ ก็คือต้องเป็นช่องให้มันดูดลมเข้าไปเพื่อเจอฮีเตอร์แล้วก็พ่นลมร้อนออกมานะครับ The face hinges down for filter access ด้านหน้าของมันเนี่ยก็ hinge นี่มันหมายถึงบานพับอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าก็คือนึกภาพว่ามันก็เป็นบานเกล็ดนั่นแหละเนาะก็สามารถมีตัวกรองฝุ่นกรองอากาศอะไรอย่างนี้นะ ทีนี้ถ้าไอตัวชุดนี้มันอยู่เหนือเพดานนะครับ ก็จะต้องมีความสูงเหนือเพดานที่มากพอนะครับ ที่จะ permit the full face to hinge down เหมือนกับว่าข้างบนนี้จะต้องมีการเผื่อพื้นที่เผื่อความสูงให้มากพอที่ไอ้บานเกล็ดตัวนี้เวลามันเปิดเต็มที่แล้วมันแบบเปิดช่องลงล่างเต็มที่แล้วมันต้องเปิดได้อะไรอย่างนี้นะเสร็จปุ๊บก็มีนี่เป็น grille อีกอันหนึ่งเป็น grille แบบแนว linear ก็คือเป็นแบบเป็นสล็อตนะครับ เป็นช่องยาวๆอ่ะก็มีมุม0ถึง15 องศานะครับ toward the exterior the deflection and throw sufficient to go down the wall across the floor ก็คือถ้ามันไม่ดิ่งลงมาคือสมมติดิ่งลงมามองเป็น0องศานะ แล้ว 15 องศาหันไปทาง exterior ก็คือ มันอาจจะเอียงอย่างเงี้ยครับ มันอาจจะเอียง 15 องศาเนาะแล้วก็เหมือนปัดลมไปปะทะไอ้ผิวนอกตรงเนี้ยผิว exterior ตรงเนี้ยนะครับนะ exterior แปลว่าภายนอกใช่ไหม คือไอ้สล็อตอันเนี้ยไอ้ grille ที่เป็น linear อันเนี้ย ถ้าไม่พุ่งลงดิ่งมาก็จะเอียง 15 องศาเข้าหา กระจกที่เป็นกระจกภายชั้นไอ้ที่ติดกับข้างนอกนะครับ เพื่อที่จะให้มันมี deflection ก็คือการเบี่ยงเบนของกระแสลมใช่ไหม แล้วก็ throw นี่ก็คือ ระยะส่งลมนะครับ ให้มันมีแรงพอที่มันจะลงข้างล่าง แล้วก็วิ่งไปตามพื้นได้นะครับ นึกถึงไอ้นี่ได้ไหม อะไรวะ paper ก่อนนู้นที่เพิ่งอ่านกันไปอ่ะ impinging jet อะไรอ่ะ ที่ว่ามันพ่นลมลงมาข้างล่างให้มันปะทะพื้นใช่ไหมแล้วก็วิ่งไปตามแนวพื้นเลยอ่ะนะ impinging jet เขาบอกว่าเส้นแนวดิ่งสีน้ำเงินเนี่ย ก็ เป็น เส้นที่แสดงถึง glass hinges for cleaning เหมือนเป็นช่องกระจกเหรอ เป็นช่องกระจกที่สามารถแบบเปิดปิดได้คือติดบานพับอะครับ เพื่อให้สามารถทำความสะอาดได้ ไม่จำเป็นต้อง gasket ไม่จำเป็นต้องมี ปะเก็นเหรอ คือยังไงวะ คือไม่จำเป็นต้องป้องกันการรั่วไหลอะไรให้มันดีนักอะไรประมาณนี้มั้งนะ gasket คือปะเก็นนะ แล้วก็ เนี่ยติดตั้งไอ้พวกนี้เข้าไปที่ vestibule นะ At least finish อย่าง ที่ระยะความสูงอย่างน้อย อ๋อ ก็คือให้ใช้ คือชุดนี้จะใช้ได้นะ ก็ต่อเมื่อ ไอ้ เพดานไอ้ระดับเพดานระดับ ceiling อ่ะมันสูงอย่างน้อย 10 ฟุตเหนือพื้น เพราะว่ามันก็ต้องการความสูงต้องการเนื้อที่ติดตั้งเหมือนกันเนาะ ถ้าเพดานเตี้ยก็ไม่ควรจะใช้ชุดนี้อ่ะประมาณนี้นะ อ่านไม่จบจนได้ ได้แค่นี้ เดี๋ยวนะ ขอเล็งนิดนึงนะ โอ้วันนี้อ่านได้นิดเดียวเอง เข้ามาช้าไปหน่อย แล้วก็ควรจะตัดตรงนี้ด้วย เพราะว่าเหมือนกับย่อหน้าถัดไปเขาพูดเรื่อง thermal comfort อ่ะ มันก็เป็นเนื้อหาอีกอันหนึ่งไปละ อันนี้คือพูดถึงเรื่อง heating นะ เพื่อกัน หิมะติดรองเท้าเข้ามา แล้วก็พูดถึงการติดตั้ง กระจกกับประตูเพื่อเสริมเป็น ประตูชั้นที่2ที่ชั้นที่3อะไรเงี้ยนะครับ ไม่ให้เกิด stack effect นะ ไม่ให้ลมจากข้างนอกวิ่งเข้ามาข้างในมากเกินไปนะครับ สงสัยต้องหยุดตรงนี้แหละ แล้วเดี๋ยวคราวหน้ามาขึ้นตรง thermal comfort นะครับ